Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาพบกับหนึ่งใน SUV ที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุด จากค่าย Mazda ซึ่งบอกเลยว่ามาในโฉมใหม่ปี 2026 กับ Mazda CX-5 รุ่นล่าสุดที่จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะ และความหรูหราที่เหนือระดับกว่ารุ่นก่อนๆ จนทำให้คู่แข่งในตลาดต้องหนาวหนาวร้อนๆกันเลยทีเดียว เริ่มแรกที่ได้เห็นภายนอกบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกออกแบบใหม่หมดภายใต้แนวคิด Kodo Design Generation ล่าสุดเส้นสายที่เฉียบคมทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ผสมผสานความหรูหรากับความสปอร์ตอย่างลงตัวไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix Design เพรียวบางเพิ่มความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกันกันชนหน้ามีเส้นโค้งที่ชัดเจน ช่วยให้ตัวรถดูบึกบึนมากขึ้น ส่วนด้านข้างยังคงความปราดเปรียว และเพรียวบางตามสไตล์ Mazda แต่เพิ่มล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ที่บอกเลยว่าเสริมความเท่ได้เต็มๆด้านท้ายก็ไม่ธรรมดาไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อม อมแถบเลดที่ยาวรับกับฝากระโปรงท้ายบอกเลยว่า มองจากมุมไหนก็มีความพรีเมียมชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่า Mazda CX-5 2026 ถูกยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีกขั้นวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังแนบคุณภาพสูงพื้นผิวที่ตกแต่งด้วยไม้จริง และอลูมิเนียมขัดเงาทำให้บรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความหรูหราที่ไม่แพ้รถยุโรปหน้าจอกลางแบบ floating ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบ Infotainment Generation ใหม่ ที่ใช้งานลื่นไหลกว่าเดิมชุดหน้าปัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับ ระบบเสียงที่ติดตั้งมาให้เป็นของ Bose แบบรอบทิศทาง ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดฟังเพลงเพลินตลอด การเดินทางเบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า และบันทึกตำแหน่งรวมถึงระบบระบายอากาศและทำความร้อนส่วนเบาะหลังเองก็กว้างขวางนั่งสบายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่พอสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกล พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Mazda CX-5 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ SKYACTIV G2 5 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดกว่า 280 แรงม้าแรงบิดมหาศาลทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ เพื่อการขับที่นุ่มนวลและเร้าใจมากขึ้น ที่สำคัญยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ IACTIV AWD ที่อัปเกรด ให้ฉลาดขึ้น สามารถตรวจจับสภาพถนน และปรับการส่งกำลังได้อย่างแม่นยำ ทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและทางฝุ่นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในด้านความประหยัดน้ำมัน Mazda ยังพัฒนาเทคโนโลยี Skyactiv รุ่นใหม่ ที่ไม่เพียงให้พละกำลังแรงแต่ยังคงความประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือกที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 230 แรงม้า พร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการความแรงและความประหยัดไปพร้อมกัน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันมา พร้อมชุดระบบ IACTIVESENSE เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติในเมืองระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันความละเอียดสูง 360 องศาบอกเลยว่าขับขี่สบายใจหายห่วง ในส่วนของราคา Mazda CX-5 2026 เปิดตัวที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจขยับไปถึง 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งเมื่อเทียบกับออปชั่นที่ให้มาแล้วถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะได้ทั้งดีไซน์สุดหรูสมรรถนะจัดจ้านเทคโนโลยี